สวัสดีครับแม็กซ์ ณัฐพลนะครับผม
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาออกกองกันถึงเขาใหญ่เลยทีเดียวเชียว
ครับ ใช่ครับจริงๆก็อยู่มาจะสามเดือนแล้วครับสองเดือนกว่าแล้วครับผมก็คือรอคิวนนกุลฮะนอนเต็นท์เดียวกันในเรื่อง ผมก็รอเขาคนเดียวเลยรอชายคนเดียวเลยครับผมก็สนุกมากครับรับบทเป็นเชสนะครับในเรื่อง The Outing ครับเป็นตัวละครที่ผมกล้าพูดเลยว่าน่าจะเป็นสีสัน มีที่ไม่ที่ ที่ไม่ dark แบบคนอื่นนะครับ น่าจะเป็นสีสันอันน้อยนิดของเรื่องนี้ครับผมเพราะว่าทุกคนดูเครียดแล้วก็ดราม่าหนักๆมากครับ
แล้วของซีนวันนี้พอจะเล่าให้แฟนๆฟังได้ไหมคะว่าฉาก
ใช่ ได้ครับจริงๆแล้ววันนี้จะเป็นซีนเกี่ยวกับงานเลี้ยงของบริษัทครับแล้วก็ทุกคนก็จะช่วงชิงว่าใครจะได้เป็นเอ่อนักพนักงานดีเด่นแล้วกันครับผมกับวิษณุก็คือนนกุลก็ได้ก็ฟาดฟันกันว่าใครจะได้ได้เป็นนะฮะผมฝั่งของฝั่งชายนะครับ แต่เรื่องนี้มันจะมีความแบบ ทุกตัวละครเส้นเรื่องมันจะ มันจะมีการทับซ้อนกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเอ่อเรื่องของพ่อลูกเนาะครอบครัวใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของเจ้านายลูกน้องแล้วก็เพื่อนร่วมงานครับ ผม spoil อะไรมากไม่ได้เลยจริงๆครับแต่ผมได้เยอะครับผมได้หลายคนครับ
แล้ว แล้วการทำงานวันนี้รวมแข่งกัน ยี่สิบสอง คนใช่ไหมคะกดดันไหมว่าแบบฉากใหญ่มากสำหรับเรา
ครับ จริงๆผมไม่กดดันครับเหมือนกับเราโชคดีที่เราเคยเล่นเรื่องวุ่นรักนักข่าวมาครับตอนนั้นเราก็เจอแต่ผู้ใหญ่หมดเลยพี่นุ่นวรนุชพี่แอนดริวเกกสันอย่างเงี้ยครับนักแสดงสิบเอ็ดคนเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแต่นี้ก็เยอะขึ้นสองเท่าก็คือยี่สิบสองคนครับ ก็สนุกครับเป็นกองที่เหมือนกับว่าพอเรา ได้ถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยครับเราก็ได้มีการ hang out กันได้แลกเปลี่ยนเอ่อ เรื่องของ character กับคุณชายอดัมอย่างเงี้ยครับก็จะไปรวมกันที่ห้องคุณชายอดัมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้แบบเหมือนกับละลายพฤติกรรมกันคุยกันสนุกกันเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมว่า เอ่อ relax มากๆครับในกองทุกคนทำงานเก่งมากครับ
ได้ค่ะแล้วก็การร่วมงานกับคุณชายอดัมแล้วผู้กำกับของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับเอ่อนี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ร่วมกับคุณชายดำต้องขอบคุณคุณชายนะครับที่เชื่อใจนะฮะให้มาเล่นบทเชสที่ผมรู้สึกว่ามันก็มันก็ไกลตัวผมเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อเชสจะมีความ ความเบียวมากๆเลยครับระดับหนึ่งอันนี้ spoil ได้ครับแต่คืออยากให้เห็นเองในละครนะครับว่ามันจะเบียวยังไงเอ่อพี่ไปผู้กำกับเก่งมากครับบอกเลยว่างานภาพคือสวยมากทั้งทีมกล้องทีมไฟจัดแสงแล้วแบบ โอ้ยงานมันไม่ใช่ มันไม่ใช่งานปกติแล้วอ่ะอันนี้คือมันเป็นงานแบบงานแบบงานอินเตอร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบโห ผมดีใจนะที่ได้มาอยู่ใน production นี้ครับครับผม
การถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
จริงๆก็ตอนนี้ก็เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เอ่อตอนนี้ก็จะเหลือแค่ผมกับนนกุลเนี่ยแหละครับที่จะอยู่ด้วยกันในเต็นท์ใช่ครับเพราะว่าเราจะไม่ได้นอนอยู่ฝั่งวิลล่าอย่างเงี้ยครับเราจะไปอยู่กันเต็นท์สองคนตรงนู้นครับ แล้วก็บอกไม่ได้นะครับว่าผมกับนนกุลมีความสัมพันธ์อะไรกันครับแต่
ต้องไปรอติดตาม
ใช่แต่คือซิกแพคนนกุลแน่นมากครับชอบมากครับอยากฝากบอกนนกุลด้วยนะครับว่าพี่แม็กชอบนนกุลมากๆนะครับ
แฟนๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะแล้วถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนอกจากซีรีส์เนี้ยค่ะช่วงนี้มีอะไรจะ
ครับ จริงๆจะมีอีกเรื่องหนึ่งครับเปิดตอนน่าจะช่วงเดือนห้าครับเดือนห้าเพราะว่าเอ่อต้องรอหลายๆอย่างนะครับผมถ้าเป็นแฟนคลับก็น่าจะรู้ว่ารออะไรนะครับ <laughs> ครับผมก็เอ่อดีใจนะครับที่ที่ที่ตอนนี้ก็ยังมีผลงานมาให้ติดตามเรื่อยๆครับผมยังไงก็ฝากติดตามอ่าแม็กด้วยนะครับทุกคน
อ่ะแล้วก็ที่ zoomdara ไปสืบทราบมาว่าเดี๋ยวแม็กจะมีเปิด
ครับ ครับ
YouTube หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับ คือตอนนี้ผมมองว่า เอ่อวงการสตรีมเมอร์ของคนไทยเนี่ยครับส่วนใหญ่อะจะเป็น จะเป็นเกมออนไลน์ซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยครับจะไม่ค่อยมีเกมคอนโซลอย่างเงี้ยครับแล้วก็นักแสดงที่มาทำเป็นสตรีมเมอร์เกมคอนโซลเนี่ยมันน้อยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเออผมอยากจะเปิดเอ่อช่องเกมให้คนรู้จักตัวตนผมจริงๆมากขึ้นอย่างเงี้ยครับไม่ผมจะไม่ใช่แนวแบบเกมออนไลน์เล่นหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่คือคอนโซลคือการอยู่ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของการที่แบบเราได้ไปผจญภัยในโลก ของเกมด้วยตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะได้มีคนมาเห็น react ผมในการเอ่อเล่นเกมอะไรเงี้ยครับ น่าจะเป็นสนุก
แฟนๆต้องรออีกนานไหม
เอ่ออีกไม่นานครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เซ็ตกล้องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วรอผมไปแค่นั้นเองครับยังอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ครับผมครับ
ได้เลยงั้นสุดท้ายนี้ให้ฝากอ่ะซีรีส์อีกทีแล้วก็ช่อง YouTube ของเราเองที่จะ
ได้ครับผมก็เอ่อฝากติดตามด้วยนะครับเอ่อ The Outing นะครับผมรับรองได้ว่าคนที่เป็นแฟนคลับแม็กจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของแม็กแน่นอนแล้วก็สนุกมากๆแน่นอนครับเพราะว่าจะเป็นตัวละครไม่กี่เรื่องที่พูดได้เลยว่าไม่ ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นครับผมใช่ทุกคนเขาเครียดกันหมดแต่เราจะอยู่แบบอยู่แบบก้อนเมฆลอยตัวเหนือน้ำตลอดนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีสันให้เรื่องนี้แน่นอนครับเอ่อผลงานอีกเรื่องหนึ่งก็ จริงๆ ถ้าเป็นแฟนคลับก็น่าจะรู้นะครับว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้นะครับก็หวังว่าจะได้ถ่ายโดยเร็วนะครับแล้วก็ YouTube นะครับผมช่อง YouTube เนี่ยชื่อก็ยังไม่ได้เลือกนะฮะแต่ก็ฝากติดตามทางช่องทาง Instagram ของแม็กก็ได้ครับอีกเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ฝากร้านด้วยนะครับร้านอาหารย่านอารีนะครับผมนัวเนียนะครับ ร้านที่พี่มะตูมเป็นไวรัลนะครับล่าสุดครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ รับรองว่าทุกอย่างที่แม็กทำแม็กตั้งใจมากๆครับขอบคุณครับ